EP นี้เราจะพูดถึงอะไรกันคะ
เราจะมาพูดถึง part writing กับ speaking ค่ะ ผู้คุมสอบบางคนอ่ะเขาจะแบบ
บอกให้พูดต่อ
พูดต่อสี่เออพูดต่อสี่เขาจะแบบพยายามให้เราแบบพูดต่อจนจบ2 นาทีอ่ะ
เราก็จะมาพูดนะคะ เรื่องของหนังสือแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆนะคะ ที่จินนี่ใช้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับสามพี่น้องนะคะ <laughs> พี่น้องอีกคนนั่งอยู่บนพื้น <laughs> โอเค ก็อันนี้ชื่อโบมีนะคะ บอมี Can you say hi to the camera? ไม่หน้าไม่อินด้วยเลย โอเค เจนนะคะ แล้วก็จินนี่นะคะ แล้วก็ EP นี้นะคะ ตามปกคลิปที่ทุกคนเห็นเลยนะคะ เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง ielts นะคะ เป็น EP ที่ 2 ของเรานะคะ ทุกคนก็ต่อจาก EP เมื่อกี้นะคะ ยังไม่ดูก็ไปดูด้วยนะคะ แล้วเราก็เคยทำคลิปไปเมื่อปีที่แล้วก็ไปดูด้วยนะคะ จะได้เห็นพัฒนาการของพวกเรา <laughs> อุ้ยโบมีขอโทษ <laughs> ตบปากโบมีอ๋อ EP นี้เราจะพูดถึงอะไรกันคะ
เราจะมาพูดถึง part writing กับ speaking ค่ะ
โอเค ก็ part writing กับ speaking นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็น part ที่ค่อนข้างยากนะคะสำหรับเราสองคนแล้วก็หลาย ๆ คนนะคะ ที่คนค่อนข้างจะกลัว
ค่ะ
บางคนก็กลัว reading นะ แต่ว่าสำหรับเรา reading ก็โอเคอยู่นะ จะกลัวพวก writing กับ speaking มากกว่า
writing กับ speaking มากกว่า
เออ ก็จะขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าวันนี้เราก็จะมาเจาะลึก เพราะว่าจีนี่น่าจะพูดนานแน่ๆ <laughs> แล้วก็อยากจะแจก trick ที่สำคัญสำคัญให้ทุกคนเอาไปใช้กันด้วย เพราะว่าข้อสอบ ielts ก็คือค่อนข้างยาก แล้วก็สำคัญต่อการบางคนก็ต่อมหาลัยหรือทำงานนะคะ
ทำไมอยู่intro ยาวจังเลยวะ
โอเค ไปฟังกันเลยค่ะ
โอเคทุกคน ก็คือเราจะพูด writing ก่อน writing มันจะแบ่งออกเป็น2 task ถูกปะมันจะมี task แรกกับ task 2 เราจะพูดถึง
อือฮึ
task แรกก่อน task แรกเนี่ย เราจะเขียนได้ต้องเขียนอย่างน้อย 150 คำ แต่ว่าเกินนั้นก็ได้แล้วแต่
อือฮึ
แต่คือเราก็แนะนำว่าไม่ควรจะเกินเยอะ เพราะว่าควรจะเอาเวลาไปให้กับ part ที่ 2 มากกว่า เพราะมันยาวกว่า โอเค ก็คือ task แรกนะคะ ส่วนใหญ่จะมีรูปเป็นแบบว่าคล้ายๆ กราฟมาให้ เช่นกราฟแท่ง กราฟเส้น หรือว่าเป็นแบบ pie chart กลมๆมาให้ หรือบางทีก็จะเป็นแบบว่ามีหลายๆกราฟในโจทย์เดียวกัน เช่นอาจจะแบบ pie chart อีกอันหนึ่งเป็นกราฟเส้นอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างที่สามารถเจอได้ก็คือ แผนที่จะมีแผนที่2อัน อาจจะเป็นแผนที่ในอดีตกับแผนที่ในปัจจุบัน หรือจะเป็นแผนที่ในปัจจุบันกับอีกอันนึงเป็นแผนที่ในอนาคต เป็นแบบว่าเปรียบเทียบความต่างว่าแบบว่าสถานที่ตรงนั้นมันแบบว่าถูก
อืม
renovate หรือถูกเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง แล้วก็อีกอันที่สามารถเจอได้ก็คือ <laughs> ดูจริงจังมาก
ขอแทรก
อีก ทำไม
จะบอกว่ารอบที่ผ่านมาที่เจนไปสอบปีที่แล้ว ได้แผนที่นะคะแล้วก็ที่นี่ไปสอบครั้งที่แล้วก็ได้
ใช่เราก็ได้แผนที่เหมือนกัน
แผนที่เหมือนกันก็คือตอนแรกเราคิดว่าเออมันต้องเป็นกราฟแน่ๆเลยเพราะว่าดูมีหลากหลายเนาะมีตั้งแต่ทุกอย่างที่เจนี่พูดมาเมื่อกี้
อ่าฮะ
bar graph pie chart blah blah ก็คือดูเหมือนจะได้แต่ว่าฮะสองรอบได้ map ก็อย่าลืมติวกันไปเยอะๆด้วย
ใช่ค่ะ รู้สึกว่า ielts จะเริ่มออกแผนที่เยอะหลังๆเราอยากให้ทุกคนใส่ใจ อยากให้ทุกคนลองฝึกแบบทุกอันเลย อันนี้ก็แลเดือนแหละ
<laughs> ออกนอกเรื่อง
อยากให้ทุกคนลองฝึกทุกอันเลย เพื่อถึงวันจริงเนี่ย ไม่ว่าจะเจออะไรแล้วเราสามารถทำได้หมดทุกอันเลย
ใช่จะได้ไม่ต้องแบบเฮ้ยนี่อะไรวะไม่เคยเจอ
ใช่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  ลืมพูดอีกอันหนึ่งยูแทรกเขาก็คือสามารถเจอแบบว่า อันที่เป็นแบบเป็นรูปแล้วเป็นขั้นตอนวิธีการทำอะไรสักอย่างอะเช่นแบบว่ารูปเป็นแบบว่า สมมติเขาเจออะไรวะอ๋อตัดอ้อยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตัดอ้อย
ตัดอ้อย
อันนี้คือแบบที่เจอในข้อสอบซ้อมนะแบบว่าตัดอ้อยแบบอันแรกแบบไปตัดมาอันที่สองแบบว่าเข้าเครื่องจักรคั้นนู่นนี่นั่นอันที่สามแบบเอาเข้าโรงงานอะไรเงี้ยเป็นแบบอธิบาย step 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 ไปอันนี้ก็อาจจะเจอได้เหมือนกัน
อื ม
หลังจากที่รู้ว่าจะเจอแบบว่ากราฟหรือแผนที่หรืออะไรต่างๆนานานี้แล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องรู้วิธีการเขียนหรือวิธีการแบ่ง paragraph ของ task แรกด้วยเช่นกัน ใช่ ก็คือส่วนใหญ่นะ เราจะแบ่งออกเป็น 4 paragraph ก็คือจะมี paragraph introduction แล้วก็มี overview แล้วก็อีก2 paragraph ก็จะเป็น paragraph เนื้อหา เราจะพูดถึง paragraph introduction ก่อนนะทุกคน ก็คือ introduction ก็แบบว่าเป็นเหมือนเกริ่นนำ
อือหือ
แบบว่า essay ของเราทั้งหมด คือ part เนี้ยเราก็จะอยากให้ทุกคนนะอ่านคำถามของ task แรก คือคำถาม task แรกมันจะมีเขียนมาแล้วว่า กราฟดังกล่าวแสดง จำนวนประชากรในประเทศสหรัฐอเมริกาเมื่อปีพศ 2010 อะไรประมาณนี้มันจะแบบว่าพูดหมดแล้ว สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้อง paraphrase paraphrase คืออะไร paraphrase ก็คือการเขียน เอาประโยคนี้ที่อยู่ในโจทย์อะมาปรับพลิกแพลงเปลี่ยนคำศัพท์อะไรเงี้ยให้เนื้อหามันยังคงเดิม แต่ว่าแค่หน้าตามันเปลี่ยนออกไป
รูปประโยคเปลี่ยนไป
เช่นสมมติมันบอกว่า กราฟเส้นนี้แสดงจำนวนประชากร ของเด็กแรกเกิด ในแปลว่าแคนาดาช่วงปี 2010 ถึง 2012 อะไรเงี้ย แล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป็นว่ากราฟนี้แสดงให้เห็นถึงเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย หรือว่าแบบว่า
การเปลี่ยนแปลงด้วยไหม
อัตราสัดส่วนหรือการเปลี่ยนแปลง จากช่วงในช่วง 2 ปีนี้อะไรประมาณเนี้ย ทุกคนพยายามแบบ
ช่วงของปีระหว่างปีนี้กับปีนี้อะไรเงี้ย
ใช่คือให้แบบพยายามเปลี่ยนคำศัพท์ให้มันไม่เหมือนเดิม
แล้วก็อาจจะเปลี่ยน
ใช่
เรียกว่า location หรือเปล่า
สลับหน้าสลับหลังอะทุกคน
เออ
เราเชื่อว่าทุกคนทำได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เพื่อว่าต้องใส่ก็คือแบบว่าพวกข้อมูลสำคัญเช่นแบบปี
ประเทศอะไร
ประเทศอะไรเป็นเรื่องกับอะไร แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ unit of measurement ก็คือหน่วยก็ควรจะใส่ไปด้วยเหมือนกัน เช่นว่ามันวัดด้วยเปอร์เซ็นต์หรือว่าแบบว่ามิลลิเมตรแบบลูกบาศก์อะไรก็ได้ว่าแต่แบบว่าใส่ไปให้หมดใน introduction ใช่
เปอร์เซ็นต์หรือว่า อืม
เสร็จปุ๊บก็ไปที่ paragraph 2ก็คือ paragraph overview paragraph นี้จะเป็น paragraph คล้ายๆพูดภาพรวมของทุกอย่าง แนะนำให้เขียนแบบแค่2-3ประโยค
ต้องพูดว่าอะไรบ้างในนั้นอะ
ในนั้นเนาะในนั้นก็คือแบบว่าที่สำคัญมากๆนะ
ที่สำคัญสำคัญใน overview
คือต้องเริ่ม paragraph ด้วยคำว่า overview overview comma อะไรเงี้ยต้องมีคำนี้เพื่อที่จะได้บอกผู้ตรวจข้อสอบว่าแบบฉันมี overview แล้วนะ อะไรเงี้ยเพราะว่ามันคิดเป็นแบบคะแนนเหมือนกันแล้วมันต้องมีอ่ะพอหลังจากนั้นปุ๊บ ก็ให้เขียนเกี่ยวกับภาพรวม เช่น สมมติว่ามันมีกราฟแบบเส้นมาใช่ปะสมมติว่ากราฟเส้นมันแบบว่า
maximum minimum ไหมส่วนใหญ่ที่จะต้อง
ใช่มันจะแบบว่าจุดต่ำสุดอยู่ตรงนี้จุดสูงสุดอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยก็พูดได้ หรือว่าถ้ากราฟเส้นมันแบบว่ายึกยือยึกยือไปในทางที่มันขึ้นนะทุกคนก็เขียนก็ได้ว่าแบบเทรนด์มันแบบขึ้นนึกออกปะ
อือหือ
ก็คือนั่นแหละอย่างที่เจนบอกคือเขียนขึ้นลงหรือว่าแบบจุดต่ำสุดจุดสูงสุดอะไรเงี้ยแต่ว่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะแตกต่างออกมาจากพวกกราฟต่างๆก็คือ map ใช่ไหมก็คือจะต้องบอกใช่ไหมใน overview ว่าอะไรที่คือมันอะบางทีอะมันก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ renovate ใช่ไหมหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็น map ใช่ไหมก็จะมีตอนนี้และในอนาคตหรือแบบในอนาคตแล้วก็ in the past ใช่ไหม
มันให้เปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงอะแผนที่อะ
เออก็คืออันที่ส่วนใหญ่ที่เราจะเลือกเขียนก็คืออันที่มันมีในแต่ก่อนแต่ไม่มีแล้วหรือแบบมีแต่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยเออใช่
ใน overview ใช่ไหม หรือว่าเขียนอย่างนี้ก็ได้ทุกคน อันนี้คือเราไปเจอมาเนี่ยเพราะเราอ่านหนังสือเยอะมาก <laughs> ถ้าสมมติเป็น map แบบสมมตินะ สมมติไปเจอ map ว่าในอดีตแบบว่าเป็นชนบทปัจจุบันเป็นเมืองใหญ่อะไรเงี้ยก็พูดก็ได้ว่าแบบในอดีตใน overview สถานที่แห่งนี้ในอดีตเคยเป็นชนบท แต่ปัจจุบันมันเปลี่ยนกลับกลายเป็นเมืองแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือให้แบบพยายามพูด
อืม ในสิ่งที่เห็นได้ชัดมาก
เออแบบว่าไม่ต้องลงรายละเอียดเป็นคนแบบว่าพอมองปุ๊บเห็นปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยก็แบบพูดอันนั้นใน overview ใช่
ๆใช่
แต่ว่าถ้าสมมติเป็นแบบว่ากระบวนการการทำอะไรสักอย่างแบบที่เราบอกว่าตัดอ้อยทุกคน <laughs> ก็ให้เขียนว่าแบบว่ามันมีกี่ step ในกระบวนการนั้น สมมติมี7อันก็บอกไปเลยว่ากระบวนการนี้มี7ขั้นตอน แล้วก็อาจจะพูดเพิ่มนิดหน่อยก็ได้ว่าขั้นตอนแรกคืออะไร แล้วขั้นตอนจบคืออะไร
แล้วขั้นตอนสุดท้ายคืออะไร
ใช่ อันนี้คือ part ของ overview ทั้งหมด พอ overview เสร็จปุ๊บ มันก็จะเหลืออีก2 paragraph ซึ่งเป็น paragraph เนื้อหา คือเราอยากให้ทุกคนอะพยายามหาวิธีแบ่งยังไงก็ได้นะจริงๆ
จัดสรรให้มันดีๆ แล้วก็ให้มันแสดงออกอย่างเห็นได้ชัดว่ามันคือคนละอย่างกัน เช่นแบบว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกกราฟต่างๆ อันนี้เชี่ยวชาญเรียนมาอย่างดีนะคะกับครูพี่จินนี่ <laughs> ก็คือจะให้พูดเกี่ยวกับว่า maximum หรืออะไรต่างๆนานาใช่ไหม ให้มารวมกลุ่มกันอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็พวก minimum ก็จะให้มาอยู่รวมอยู่กับด้วยกันอีก paragraph หนึ่งหรือไม่ก็ถ้าเทรนด์มันขึ้นไปอย่างนี้แล้วมีหลายๆเส้น ก็ให้รวมเส้นที่มันขึ้น
ก็พูดเส้นที่มันขึ้น อยู่ใน paragraph เดียวเส้นที่มันลง
<laughs> อยู่ด้วยกันแล้วก็เส้นที่มันลง ก็
คือเรารู้สึกมันขึ้นอยู่กับการจัดเลยทุกคนแค่แบบพยายามหาความเหมือนอะ
เออ
ในการเซตข้อมูลคือทุกคนต้องพยายามมันแล้วแต่เลยว่าจะจัดยังไง
ใช่
ให้มัน make sense
เออแล้วก็มันก็ไม่มีแบบตายตัวด้วยเนาะแล้วก็คือ
ใช่ใช่แล้วแต่เลยแล้วแต่เลย
มันไม่มีผิดไม่มีถูกแค่อยากให้มันออกมาดูดีที่สุดก็คือจะต้องทำให้มัน
ใช่
หาแบบความเหมือน
อืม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 
ในกราฟนั้นๆแล้วก็เอามาคู่กัน
ใช่ อันนี้พูดถึงกราฟนะแต่ว่าถ้าเป็น map อะส่วนใหญ่เราจะแบ่งเป็น paragraph body แรกจะเป็น เกี่ยวกับ map อันแรกเพราะมันจะมีมาสอง map ใช่ปะส่วนอันที่สองก็จะเกี่ยวกับ map อันที่สอง
อืม
แต่ว่าถ้าเป็นกระบวนการอะไรเงี้ยเราก็จะตัดครึ่งหนึ่งเลยอะมี7อันเราก็จะพูดแบบสามอันแรกพูด paragraph แรกอีกสี่อันที่เหลือพูด paragraph ที่สอง
อืม
อ๋อแล้วก็ที่สำคัญในอันหนึ่งคือมันอะจะต้องคือในโจทย์มันจะพูดด้วยว่าให้เรามี comparison หรือเปรียบเทียบถูกปะ เราก็รู้สึกว่าวิธีเปรียบเทียบที่ง่ายที่สุดอะก็คือการเขียนว่า อะไร
มากกว่าอะไรหรืออะไรน้อยกว่าอะไรหรืออะไรมากที่สุด
ที่สุดหรืออะไรน้อยที่สุดใช่สมมติว่าแบบว่าประเทศจีนสมมติมีห้าในกราฟมันมี5ประเทศอย่างเงี้ยก็อาจจะบอกประเทศจีนมีประชากรมากที่สุดสเปนมีประชากรน้อยกว่าจีนอะไรเงี้ยมันคือการเปรียบเทียบแล้วทุกคนแค่ทำแค่นี้
อืมโอเคนะคะหลังจากที่เราฟัง part แรกไปแล้วของ writing นะคะมันก็จะต้องมี part ที่สองใช่ไหมก็จะเป็น part ที่เขียนยาวมากกว่า part แรกนะคะ
กี่คำคะ
250ป่ะใช่ไหม
ใช่อย่างละ250
ใช่อย่างน้อย250ก็จะมากกว่า100คำ
อืม คืออันนี้ก็จะมีความยากในตัวของมันก็คือสอนวิธีแบ่ง paragraph ก่อนละกัน ก็แบ่งเหมือนกันนะอันนี้คือแบ่งไม่ใช่เหมือนกันแต่ว่าจำนวนเท่ากันคือมี4อัน paragraph แรกก็เป็น introduction ส่วน paragraph ที่2 3จะเป็นเนื้อหา
อือหือ
paragraph สุดท้ายจะเป็น conclusion ก็คือการสรุป อันนี้ก็เหมือนเดิม introduction มันจะมีโจทย์มาให้อยู่แล้วเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำการ paraphrase เหมือนที่ทุกคนทำใน part แรกก็คือสลับคำนู่นนี่นั่นเปลี่ยนคำแต่ว่าให้ความหมายมันยังคงเหมือนเดิมอันนี้คืออย่างแรกที่ต้องทำใน introduction อย่างที่สองคือการเขียน thesis statement หรือว่าการบอกว่า
essay นี้จะเกี่ยวกับอะไร
essay นี้จะเกี่ยวกับอะไร สมมติยกตัวอย่างว่า สมมติว่าอย่างโจทย์ที่เราได้มาใช่ไหมรอบที่ผ่านมามันจะเป็นแบบคำถามมันจะเขียนว่า นักร้องเพลงคลาสสิกอะควรที่จะได้รายได้น้อยกว่าแบบว่านักร้องเพลงป๊อปอะ
อือหือ
เราก็ถามว่าเราแบบเห็นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คือเราอะก็ paraphrase แบบอันแรกใช่ไหมที่เขาบอกว่านักร้องเพลงคลาสสิกคนได้รายได้น้อยกว่าเพลงป๊อปจากนั้นนะอันที่สองของ introduction น่ะก็คือเขียนคำตอบของเรา ก็เขียนไปเลยว่าเราเห็นด้วยหรือเราไม่เห็นด้วยแล้วก็แบบว่าเพราะอะไร
เพราะอะไร
ใช่แล้วไอ้ตรงเพราะอะไรอะไอ้ตรงคำอธิบายคำตอบของเราอะก็คือแบบสิ่งที่เราจะมาเขียนใน part body อะนึกออกปะ
คือควรจะที่จะเขียนให้ชัดเจนว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันจะต้องแบ่งออกมาเป็นสอง body paragraph ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเราจะต้องพูดว่าเพราะอันนี้หนึ่งแล้วก็เพราะอันนี้สอง
แล้วจากนั้นเราก็มาแบ่งเป็น
แล้วก็
paragraph 1กับ paragraph 2
ใช่ใช่แล้วก็ conclusion มันจะได้แบบชัดเจน
ก็เลยใช่ใช่ใช่ก็เลยอยากให้ทุกคนระบุไปใน thesis statement เลยว่า
thesis statement
เราเห็นด้วยอย่างนี้ เพราะ1เพราะ2แล้วก็ move on ไป paragraph body ทุกคนก็คืออย่างที่เราบอกใช่ไหมว่ามันจะต้องแบ่ง2อันเพื่อที่จะมา support ความคิดของเรา ทีเนี้ยเวลาเราเริ่มอ่ะเราก็ต้องเริ่มด้วย topic sentence โดยปกติแล้ว ซึ่ง topic sentence อ่ะมันก็คือการบอกว่า paragraph มันของเราอ่ะเราจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร สมมติว่ายกตัวอย่างเดิมไอ้เรื่องป๊อปอันนั้นใช่ไหม เราก็พูดประมาณว่าแบบรู้สึกแต่เราตอบว่าเราเห็นด้วยนะ
อือหือ
หรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้ แล้วเราก็เลยพูดประมาณว่าแบบว่า เราเห็นด้วยเพราะว่านักร้องป๊อปอ่ะมันมีฐานแฟนคลับเยอะกว่า เขาก็เลยควรจะต้องได้รายได้มากกว่านักร้องเพลง classical อยู่แล้ว เราก็เขียนอย่างนี้ไปเลย เสร็จพอเขียนประโยคนี้เสร็จปุ๊บในตัว body อ่ะเราก็ต้องอธิบายให้มันมากกว่านี้ว่าแบบว่าเออมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยนะมันขยายความมาทุกคน
อือหือ
แล้วก็ ยกตัวอย่างด้วยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมาก เพราะว่าในโจทย์อ่ะมันก็จะบอกว่า
จะว่าให้ยกตัวอย่าง based on
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
experience ที่เราได้รับมาจากการใช้ชีวิต
ใช่ยกตัวอย่างอะไรก็ได้ แล้วอีก trick หนึ่งคือ นี่ <laughs> เป็น trick ที่เราเพิ่งค้นพบด้วยตัวของเราเอง คือประมาณว่าตัวอย่างทุกคนแบบ make กันขึ้นมาก็ได้ไหม สมมติว่าแบบว่า สถิติ <laughs> แต่ว่า make ให้มันเนียนๆหน่อยนะ <laughs> ถ้าสมมติว่าคิดว่าไม่เนียนก็อย่า make ก็คือใช้ตัวอย่างที่เรารู้อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่า make ได้ก็เพราะ part เนี้ยมันไม่ได้ตรวจความถูกผิดของเนื้อหา มันตรวจว่าเราใช้ grammar
เขียนภาษาอังกฤษได้หรือเปล่า
ถูกไหม เราสามารถหาข้อมูลมา support ให้เนื้อเรื่องของเราอ่ะมันรู้เรื่องหรือเปล่านึกออกปะเพราะฉะนั้นเราสามารถโกหกได้ ทุกคนเราสามารถโกหกได้
ตัวอย่างที่ไม่ดีมากๆทำให้เยาวชนรุ่นหลังทำตามเราแบบผิดๆหรือเปล่า
ตัวอย่างที่ นั่นแหละ นั่นแหละ
ใช้จักรยานในการรับชม
ในการรับชม body ที่2ก็เหมือนกัน ก็คือเริ่มด้วย topic sentence แล้วก็แบบขยายความอะไรก็ว่าไปเหมือนกัน ต่อไปก็คือ part conclusion ใช่ไหมทุกคน conclusion ก็คือการคล้ายๆการ paraphrase introduction เพื่อจบ essay ของเรา ก็คือก็เหมือนเดิมเหมือน introduction ก็คือประมาณว่าแบบ คำตอบเราคืออะไร มีเหตุผลอะไรมารองรับ แล้วจากนั้นเราก็จะปิดท้าย paragraph conclusion ด้วย
ประโยคที่มีความหมายแล้วก็แบบว่า
ให้มันจบสวยๆทุกคน
เออจบแบบสวยๆแบบ meaningful related to society หรือว่า life environment ต่างๆนะคะเป็นแบบนางงามสวยสุดท้ายข่อสวยๆ
อะไรประมาณนั้น ใช ใช่
<laughs> เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนช่วงเวลาที่ คนตรวจจะเขียนคะแนนลงไปบนกระดาษ
อันนี้มันเริ่มมั่วแล้ว <laughs> มันเริ่ม
ไม่รู้นะอันนี้ครูมปลายบอกมาว่าประโยคสุดท้ายควรที่จะจบให้สวยไม่คือเขาก็ไม่ได้บอกเกี่ยวกับว่าเกี่ยวกับการสอบ
อันนี้จริงเหรอ
IELTS แต่ว่าแค่เขียนแบบ essay in general เพราะว่าเขาเป็นคนบอกมาเลยคือครูอังกฤษเนี่ยแหละ
in general อ่ะ
บอกว่าประโยคสุดท้ายเนี่ยพยายามจบให้สวยๆเพราะว่าครู จะต้องเขียนคะแนนลงไปบนกระดาษ
การจะลดปากกา นั่นแหละอีทีอันนี้
ใช้จักรยานในการรับส่ง
การรับชม <laughs> อันนี้ก็คือหมดแล้ว แล้วที่สำคัญมากๆของทั้งสอง part เลยก็คือการที่เราอาจจะต้องใช้คำศัพท์และรูปประโยคที่ค่อนข้างหลากหลาย เช่น ไม่ต้องเช่นสิ สมมติว่า part แรกนี้ใช่ปะมันจะแบบว่ากราฟมันก็จะมีขึ้นลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบว่าหยิกหยักไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย คือเราแนะนำให้ทุกคนอะไป search คำศัพท์ที่ใช้สำหรับ part แรก ว่ามีอะไรบ้าง มันจะมีเซตคำศัพท์อยู่ทุกคนลองไป search เลยว่าแบบ writing task 1 IELTS vocabulary ที่ทุกคนควรจะรู้ แต่งั้นอะให้จำมาเลย
อืมฮึ
แนะนำให้จำ
โอเคนะคะ หลังจากที่เราจบเรื่อง writing นะคะ แล้วก็ ทุกอย่างที่เราพูดมาคือสำคัญมากนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่
part สุดท้าย
part สุดท้ายนะคะ ก็คือ speaking นั่นเองนะคะ
ใช่ก็คือ speaking เนี่ยเหมือนเดิมมันก็จะแบ่งเป็น3 part ใหญ่ๆ ถูกปะ ก็คือเข้าไปเดี๋ยวบอกขั้นตอนก่อนเข้าไปเขาว่าจะขอ ID หรือขอพาสปอร์ตกับบัตรประชาชนที่เรา
register ไว้
ใช่ที่เราลงทะเบียนไปเราก็ให้เขาไม่ต้องตกใจอะไรอย่างงี้เขาก็จะแบบพูดประมาณว่าแบบเออเนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มอัดแล้วนะพอเขาพูดว่าจะเริ่มอัดแล้วเขากดอัดแล้วอะคือตอนนั้นคือเริ่มคิดคะแนนแล้วตอนนั้น ใช่
ที่ตอนนั้นของเราอ่ะเขาเริ่มกดอัดตั้งแต่ตอนเขามาเปิดประตูให้เราเลยนะ
เออมันแล้วแต่แบบว่าผู้คุมสอบทุกคนบางคนมันก็แบบ กดอัดเลยอะไรเงี้ยไม่มีการทักทายใดๆอะไรเงี้ยบางคนก็จะแบบทักทายเป็นยังไงบ้าง
เออเออ ไม่ไม่คือตอนนั้นอะคือของเราอะเขาเดินออกมานอกห้องคือเราจะรออยู่ข้างนอกใช่ปะ
อ่ะ
แล้วพอเขาออกมาปั๊บอะคือเขากำลังจะเปิดประตูให้เราเขากำลังจะ say hello ไว้เขาก็คือแบบกดเลย
แล้วเขาไม่ได้บอกอยู่หรอกว่ากำลังเริ่ม
ไม่ไม่ได้
คืออยู่เห็นเอง
เออก็คือได้ยินเสียงติ๊ด
ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกต
อืม
พอหลังจากขอ ID เราไปเช็คเรียบร้อยปุ๊บกดอัดปุ๊บเขาก็จะถามคำถามคำถามแรกๆที่เจอส่วนใหญ่จะเป็นคำถามว่าชื่ออะไรชื่อจริงชื่ออะไรชื่อเล่นอะไรอย่างนี้ แล้วพอหลังจากนั้นก็จะเริ่มเข้าสู่ part แรกซึ่ง part แรกจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างง่ายและค่อนข้างเกี่ยวกับตัวเราเองอย่างเช่นอะไรคะยกตัวอย่าง
เช่นคำถามที่เจอแน่ๆน่าจะเป็นว่านักเรียนเป็นนักเรียนหรือทำงานอันนี้เพราะว่าคือเขาก็ต้องเหมือนแบบว่า
รู้เกี่ยวกับเรา
เออเขาจะได้ถามต่อได้ว่าเออถ้าทำเรื่องงานก็ทำงานอะไรนู่นนี่นั่นแต่เรียนก็เรียนอะไรอยู่แล้วแบบ
ถ้าเรียนก็เรียนอะไรอยู่อะไรเงี้ย ใช่
จบจากการเรียนตรงนี้จะไปไหนต่อมีแผนว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยก็เป็นคำถาม
ใช่
basic
เป็น part แรกหรืออาจจะถามเกี่ยวกับที่บ้านก็ได้ว่าครอบครัวมีใครบ้างอะไรอย่างนี้ถามเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยอะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นคำถามที่แบบเกี่ยวกับตัวเราอะ
อืม
ง่ายๆเลยแบบไม่ได้
หรือไม่ก็งานอดิเรก
ใช่ไม่ได้แบบว่าลงลึกมากขนาดนั้นก็คือแนะนำให้ทุกคนอะพยายามตอบสัก2-3ประโยคสั้นๆก็พอไม่ต้องขยายความเยอะ
ตอนนั้นที่นี่ไปเจอคำถามว่าอะไร
ก็เจอคำถามนี่แหละว่าเรียนหรือทำงานอะไรบ้างแล้วหลังจากนั้นเขาก็เริ่มถามประมาณว่าแบบว่าเออแล้วแบบ เหมือน routine เวลาเราเป็นนักเรียนอะกิจวัตรของเราทำอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อืม ตอนนั้นของเราก็เจอเหมือนกันว่าทำงานอยู่หรือเรียนอยู่แล้วเสร็จปั๊บเขาก็ถามว่านอนดึกหรือเปล่า
เออเจอถามเหมือนกันถามว่านอนดึกหรือเปล่าเราก็จะแบบนอนดึกเพราะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเออ
เออเออเราก็จะถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นแหละ
ใช่ จะไม่ค่อยยากเท่าไหร่
เราเจอคำถามแบบเดียวกันเลยเนี่ย
เออพอมันเซตเดียวกันเลยวะแสดงว่าเขาไม่ค่อยเปลี่ยนทุกคน part แรกมันจะวนอยู่แค่เนี้ย
ไม่แต่เรา สอบห่างกันเป็นปีเขาอาจจะมาวนหรือเปล่า
อ๋อเขาอาจจะวนใช่เป็นไปได้
เออ
แล้วก็
part สองเราได้อะไร
part สองมันจะเป็น part ที่เขาจะให้กระดาษคำตอบกระดาษโจทย์เรามา แล้วจะให้เวลาเราพูด1-2 นาที แต่ว่าเขาจะให้เวลาเราคิดก่อน1นาที โดยที่เขาจะให้กระดาษเมามา เราสามารถจดลงไปได้ว่าเราจะพูดอะไรบ้างภายใน1นาทีนี้ พอหมด1นาทีปุ๊บเขาก็จะบอกว่าหมดเวลาจดโน้ตแล้ว เริ่มพูดได้อะไรอย่างนี้ คือเราแนะนำว่าให้ทุกคนอะพยายาม take จดโน้ตเป็นแบบคำสั้นๆ เป็น keyword อะไรเงี้ย เพื่อที่เราจะได้แบบพูดแล้วเรามองปุ๊บแบบรู้สึกอ๋อเรื่องนี้นี่เองอะไรเงี้ยไม่ต้องเขียนอะไรยาวค่ะทุกคน
อ๋อ
แบบอ๋อเรื่องนี้นี่เอง คือไม่ต้องเขียนอะไรยาวเพราะมันเขียนไม่ทันมีแค่1นาทีของเราอะทุกคนคือมันจริงอยู่ที่ว่าเขาอะให้เราพูด1-2นาทีถูกปะแต่คือเราแนะนำให้ทุกคนอะใส่เต็มไปเลย2นาที เหตุผลแรกก็คือ เพราะว่าเราอะสอบของ British Council ใช่ปะคือเราเคยมีประสบการณ์จากการสอบครั้งที่แล้วมาแล้ว ว่าแบบเราอะพูดไม่ถึง แล้วทีเนี้ยผู้คุมสอบบางคนอะเขาจะแบบ
บอกให้พูดต่อ
พูดต่อสี่เออพูดต่อสี่เขาจะแบบพยายามให้เราแบบ พูดต่อจนจบ2นาทีอะเราก็เลยคิดว่าให้ทุกคนอะพูดไปเลยให้มันจบ2นาที แล้วเขาก็จะบอกว่าให้เราอะหยุดเอง
ใช่เขาก็จะเอ๊ะหมดเวลาแล้วอะไรเงี้ย
ตอนนั้นยูเจอป่ะว่าแบบเขาให้พูดต่อหรือว่ายูพูด2นาทีไปเลย
ไม่พูด2 นาทีเลยแล้วเขาก็มาหยุดเราเองคือถ้าเขาหยุดเราพูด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 ยังไม่จบเลยนะ2 นาทีแล้วอยู่ดีเขามาหยุดเราก็ไม่ต้องตกใจเพราะว่า
มันหมดเวลาแล้ว
มันหมดเวลาแล้ว
ใช่ แล้วก็ trick ที่จะทำให้มันถึง2นาทีอะสำหรับเรานะเรารู้สึกว่าเราต้องมีการปูเรื่องก่อนด้วยทุกคน สมมติคำถามที่เราเจอใช่ไหมถามว่าdiscussion หรือว่าแปลว่าบทสนทนาไหนที่รู้สึกว่าน่าสนใจในชีวิตคุณใช่ปะคือเราจะไม่สามารถแบบพูดเลยว่าบทสนทนาเกี่ยวกับข้าวมันไก่นะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแบบว่าเออฉันคุยกับน้องเรื่องข้าวมันไก่ว่าแบบเออวันนี้อยากกินข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มอยากไปร้านนี้อะไรเงี้ย
จบ <laughs> พูดจบภายใน30 วิ
ไม่ได้ไม่ได้คือมันจะแบบ มันจะจบภายใน3 นาทีทุกคนทุกคนต้องมีการปูเรื่องนิดหนึ่ง เช่น เออเนี่ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฉันกับน้องเนี่ยกำลังนั่งกันอยู่ที่
ได้ยกตัวอย่างของจริงเลย <laughs> ไม่ใช่ข้าวมันไก่
อ๋อ <laughs> จริงเลยเหรอ โอเคโอเคไม่เอาข้าวมันไก่สมมติคำถามที่เราเจอเรื่อง discussion ใช่ปะเราตัวอย่างว่าแบบเออเนี่ยเทอมที่แล้วเนี่ยเราอะ take class วิชาหนึ่งชื่อว่าวิชา Media and Religion ซึ่งเป็นคลาสเกี่ยวกับ media กับศาสนา แล้วในคาบเนี่ยทุกๆครั้งอะครูก็จะชอบให้เวลานักเรียนในคาบเพื่อที่นักเรียนอะจะได้ถกเถียงกันเรื่องประเด็นต่างๆ เกี่ยวกับสิ่งที่เคยเรียนไปแล้ว หรือว่าเอาทฤษฎีที่ได้เรียนเนี่ยไปวิเคราะห์
อือหือ
สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราอะไรคือเราก็จะปูมาก่อน เราก็จะเริ่มเข้าเรื่องว่าแบบเออแล้ววันนั้นเมื่อแบบเดือนที่แล้วครูก็ให้แบบว่า เอาทฤษฎีของนักคิดคนนี้มาแบบยกตัวอย่างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยเริ่มลงรายละเอียด คือเรารู้สึกว่าการปูเรื่องเป็นอะไรที่สำคัญ มันจะช่วยให้เราแบบกินเวลาไปอีก อีก trick นึงที่สำคัญที่เราสังเกต
เยอะมาก
trick เยอะมาก คือเรารู้สึกว่าให้ทุกคนนะอธิบายรูปเสียงกลิ่นรส
อือหือ
เป็นคำอธิบายที่ช่วยชีวิตมากสมมติว่าอันนี้ตอนที่เราซ้อมกับ
กลิ่นในห้องเรียนเหมือนขี้เลย
ไม่ใช่ สมมติแต่ก็คือมันก็ไม่สามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์นะทุกคนเข้าใจป่ะทุกคน
อย่างเมื่อกี้ไม่ได้นะ
ทุกคนก็มีจักรยาน ในการเลือกใช้ สมมติเราซ้อมกับเจนเราเจอโจทย์ว่าสิ่งของที่คุณอยากซื้อในอนาคตคืออะไรเราก็บอกแล้วว่าสมมติเราอยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อหนึ่งก็จะบอกว่าอยากซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อนี้ มันสีนี้หนังคือทุกคนอีกอันนึงคือทุกคน
เป็นหนังอะไร
make ไปเลยเว้ยโกหกไปเลยทุกคนไม่ต้องสนว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริง
หนังจระเข้เนื้อขรุขระ
สร้างเรื่อง หนังจระเข้สีนี้นี้นี้กระเป๋าขนาดกลางคืออธิบายแบบรูปรสกลิ่นเสียงหรืออย่างหนึ่งคืออธิบายคนที่เกี่ยวข้องในเหตุการณ์
อะไหล่ทอง แม่จะช่วยออกคนละครึ่ง
ใช่แม่จะพยายามดึงอะไรเข้ามาในเรื่องราวของเราเยอะๆทุกคนพยายามทำให้มันเกิดเป็นแบบเหมือนนิทานเรื่องหนึ่งอะนึกออกปะเพราะว่าการที่เราทำให้มันกลายเป็นนิทานเรื่องหนึ่งอะ มันจะสามารถดึงนู่นนี่นั่นเข้ามาได้เช่นแบบน้องฉันเนี่ยแบบว่าแบบเชี่ยวชาญเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมมากฉันก็เลยตัดสินใจไปปรึกษาน้องแล้วกระเป๋าอยากได้ใบนี้ใบนี้รูปร่างเป็นอย่างนี้น้องบอกว่าแบบนี้มันไม่ดีหรอกนะให้พี่ซื้ออันนี้ดีกว่าคือแบบนึกออกปะพอแบบดึงอะไรเข้ามาเยอะๆมันจะกลายเป็นเรื่องราวที่เราสามารถแถ
อืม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 
ได้ทุกคนพยายามทำให้มันเป็นนิทานเรื่องหนึ่ง นี่คือ trick ส่วน part ที่3มันจะเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับ part ที่2สมมติว่าเราอะโดนเรื่องบทสนทนาหรือข้อถกเถียงที่น่าสนใจใช่ปะเขาก็จะถามว่าแบบว่าคุณคิดว่าแบบว่าปกติคนคุยเรื่องอะไรกันในชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างยากกว่าคำถาม part หนึ่งมันจะค่อนข้างแบบ ลึกลงไปอะ
เจาะลึกลงไปแล้วก็จะต้องตอบยาวประมาณ5 ถึง 6ประโยค
คือเรารู้สึกว่าควรจะตอบยาวหน่อยแบบขยายความเยอะหน่อยอะไรอย่างนี้อีก trick หนึ่งที่ทำให้คำตอบทุกคนยาวคือการยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างเป็นอะไรที่สำคัญมากสมมติว่าแบบว่า
อย่างนี้ยกตัวอย่างทุกอันเลยได้ปะ
ยกตัวอย่างทุกอันเลยก็ได้นะแบบว่า ไอในไอ story 2 นาทีก็เหมือนกันแบบยกตัวอย่างอะไรอะยกตัวอย่างได้ยกไปเลยเช่นแบบ เขาบอกว่าอะไรวะ เหมือนเราเจอคำถามประมาณว่าแบบว่าคุณคิดว่าการที่แบบว่าคนจะสามารถโน้มน้าวความคิดเห็นของคนอื่นอะต้องใช้วิธีอะไรเราก็จะบอกว่าแบบเนี่ยต้องใช้แบบว่าคนคนนั้นก็ต้องแบบใช้ภาษา ที่ดีอะไรเงี้ยก็ยกตัวอย่างก็ได้ว่าแบบอย่างเช่นน้องฉันเนี่ยเป็นคนที่แบบโน้มน้าวใจเก่งมากเนี่ยก็จะชอบแบบว่า
อืม
ใช้คำศัพท์โน่นนี่นั่นหรือว่าแบบว่า
เหตุผลต่าง
อะไรต่างๆอ่ะพยายามยกตัวอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะมันจะทำให้คำตอบเรายาวขึ้นแล้วเราก็จะแบบแถได้ขึ้นมากขึ้นอธิบายได้มากขึ้นซึ่งมันก็ส่งผลดีต่อคะแนนโดยรวมของเรา
ๆอันนี้จริงแบบเป็นคนโน้มน้าวเก่ง
อันนี้แถขึ้นมาคิดได้เมื่อกี้
จริงๆเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง
อันนี้คือทริคของเรา ใช่อ๋อแล้วก็จะบอกว่าทุกคนคือทุกคนไม่จำเป็นต้องพูดเร็วนะ IELTS speaking อะ
อืม
แต่อยากให้รักษาแบบ ความเร็วอะให้มันแบบถ้าจะช้าก็คือให้ช้าแบบว่าสม่ำเสมอกันอะนึกออกปะ
แต่อย่าช้าเกิน
แต่อย่าช้าเกินนะทุกคน
อย่าให้มันแบบน่าเกลียดเกินไปอะไรเงี้ยคือแบบว่าสมมติถ้าพูด2
คือพอ
นาทีพูดแบบช้า
ช้าเกินก็ไม่ได้
มากๆมันก็จะไม่ได้เออ
ใช่แต่คือไม่ต้องพูดเร็วขนาดนั้นเพราะเราเป็นคนไม่ได้พูดเร็วเลยเราโดนเจนว่าหลายรอบว่าทำไมพูดช้าจังเลย
จริงไม่แต่ถ้ามันช้าเกินมันก็ไม่โอเค
ถ้ามันช้าไปก็ไม่ได้ก็ไม่โอเคก็เดี๋ยวโดนหักคะแนนนะทุกคนแต่ว่าแบบไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องแบบนี่นะคะใช่ไหมคะอะไรเงี้ย
take your time หายใจเข้าลึกๆได้แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบว่าเราสามารถแบบหยุดคิดได้นิดนึงอะไม่จำเป็นต้องแบบทันทีนึกออกปะทุกคน
เออ โอเคนะคะ อย่างสุดท้ายก็คือเราก็พูดกันมาครบทุกแนวข้อสอบแล้วแต่ EP 1 ยัน EP 2 นะคะ เราก็จะมาพูดนะคะ เรื่องของหนังสือแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆนะคะ ที่จินนี่ใช้นะคะ ตอนที่ติวเพื่อสอบ ielts นั่นเองนะ ก็คือตั้งแต่ลงวิดีโอไปปีที่แล้วนะ ก็คือคนถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ก็ อยากให้ดูกันถึงจบนะคะ จะได้ <laughs> คำตอบ เพราะว่าแต่ละอันที่จะไปตอบคอมเมนต์ก็คือบอกว่าอ้าวมีในวิดีโอแล้วนะคะ ก็นั่นแหละ ก็อย่าลืมฟังกันดีๆนะคะ เพราะว่าหนังสือที่เราเลือกใช้ก็คือ ค่อนข้างดีเลย ก็ใช้มาตั้งแต่รุ่นของเราเลย
ใช่ คือเราใช้หนังสือเซตของ Cambridge ทุกคน มันจะชื่อเล่มว่า IELTS Academic Cambridge เดี๋ยวให้เจนแปะรูป มันจะเป็นปกสีดำๆ แล้วทีเนี้ยมันจะมีหลายเวอร์ชัน รู้สึกปัจจุบันมันจะมีถึงเวอร์ชัน15ถึง4หรือ16 แล้วนะ แต่ก็คือทุกคนก็สามารถแบบว่าถ้าอยากฝึกจริงๆก็ฝึกได้ทุกเวอร์ชันเลยอะเพราะมันก็แบบแนวๆคล้ายๆเดิมอะไรเงี้ย ในเล่มนั้นมันก็จะมีแบบ practice test ประมาณ 4 อัน แล้วก็มีทุก task เลยทั้งแบบฟังพูดอ่านเขียนมีหมด แล้วก็จะมีเฉลยให้ อันนี้คือที่เราใช้เป็นหนังสือ แล้วก็ส่วนมากเราจะใช้แบบว่า resource ทางอินเทอร์เน็ตมากกว่า เราอาจจะชอบดู YouTube วิดีโอของพวกแบบว่าติวเตอร์แบบทางฝั่งต่างประเทศอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะให้เจนแบบแปะลิงก์ตรง description box แล้วก็จริงๆอ่ะทุกคนก็สามารถ search เอาเลยในอินเทอร์เน็ตได้นะ แบบ search สิ่งที่ต้องการ เช่นอยากรู้คำศัพท์ก็แบบ IELTS writing task 1 vocabulary อะไรเงี้ย มันก็ขึ้นแล้ว ทุกคนก็แบบเลือกเลือกเว็บเลยก็ได้ ก็ดูได้หมดอ่ะ แล้วก็ดูหมดเลย
แล้วก็ที่เราติว
นั่นแหละ
speaking กันกับจินนี่ก็ มันจะมีทั้งหมด3 part ใช่ไหม speaking อ่ะก็คืออยากได้
อืม
part ไหนก็พิมพ์ part นั้นไปเลย เพราะว่าเราก็
อืม
ใช้แบบคละคละกันไปที่อยู่ในหน้าเว็บที่ขึ้นมาอันแรกก็เลือกอันนั้น
ใช่ ใช่
แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยๆ
ใช่ก็คือแบบ เออ เอาเลย search เลย อ๋อ แล้วก็ speaking อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดคือประมาณว่าเวลาฝึกอ่ะ อยากให้ทุกคนอ่ะ ถ้าสมมติว่าไม่มีแบบว่า เหมือนเพื่อนแบบอย่างเราอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หรือถึงมีก็เถอะ ก็คืออยากให้ทุกคนอ่ะอัดเสียงตัวเองไว้ตอนพูด แล้วทีเนี้ยให้ไปฟังย้อนดู เพราะว่าเราฟังย้อนดูเราก็จะแบบ รู้ว่าเราผิดพลาดตรงไหน รู้ว่าเราใช้คำศัพท์อันนี้ซ้ำเยอะเกินไปแล้วนะ หรือว่าอันนี้เราแบบว่าออกเสียงผิดใช้คำศัพท์ผิดอะไรเงี้ย มาฟังย้อนดูแล้วก็แบบจดโน้ตเอาไว้ว่าเราควรจะแก้ไขตรงไหน จะได้ไปพัฒนาครั้งต่อๆไปให้มันดีขึ้น
ใช่เพราะบางทีถ้าสมมติคนฟังฟังรอบเดียวมันก็จะเอ๊ะมันก็ดีแล้วนี่อะไรอย่างนี้
ใช่ บางทีเจนมันก็แบบไม่ได้สังเกตอะไรเงี้ย หรือบางทีถ้าเราฝึกคนเดียวเราก็ไม่รู้ว่าเราพูดอะไรไปบ้าง ก็เลยแนะนำว่าให้ฟังย้อนน่าจะดีกว่าจะเห็นภาพชัดขึ้น ว่าควรพัฒนาตรงไหน
โอเคนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับ trick นะคะ แล้วก็การเล่าประสบการณ์สอบ ielts ครั้งล่าสุดนะคะของ จินนี่นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าวิดีโอนะคะทั้ง EP 1 แล้วก็ EP 2 นะคะ ของเราแล้วก็ EP ตั้งแต่ยุค
ปีแล้ว
<laughs> ดึกดำบรรพ์เรียกว่า EP 0แล้วค่ะ
EP 0
<laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ ทุกคนก็สามารถเอา trick ของเราไปปรับใช้ได้เนาะขึ้นอยู่กับว่าใครคิดว่าอันไหน useful บ้างนะคะ แต่เราก็คิดว่าที่เราพูดมาทั้งหมดก็มีความสำคัญ
เราแบบเปิดเขาเรียกอะไรอะบอกหมดเลยไม่กัก
กันกอง บทเปลือก <laughs> ไม่กัก
หมดเปลือก
โอเคนั่นแหละ
จริงๆ
ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์นะคะ แชร์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะคะว่า ชอบอะไรในวิดีโอเรา หรือว่าให้กำลังใจต่างๆนานา หรือมีไอเดียคอนเทนต์ต่างๆ ก็บอกมาได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจนก็จะกลับแคนาดาเร็วๆนี้แล้ว ก็ถ้าใครอยากดูวิดีโออะไรก็บอกมาได้นะคะ จะขึ้นปี 2 แล้ว <laughs> ก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งด้วย จะได้มาดูวิดีโอของเราได้อย่างทันใจนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย